สวัสดีครับ เจอ เคสแปลกๆก็แปลกๆใหม่ๆเราก็มาเสนอกัน เราทำเรื่องช่างโอมากาเสะกันมาค่อนข้างเยอะ เคสนี้ก็จะเป็นช่างโอมากาเสะนี่แหละแต่มันจะ ยืดกว่านั้นอีกนิดหนึ่งก็คือ ผลกระทบจากช่างโอมากาเสะจะเกิดอะไรขึ้นช่างโอมากาเสะก็คือทำตามใจนะฮะเวลาคนที่เคยไปกินโอมากาเสะก็คือ ไม่รู้เลยว่าเชฟจะทำอะไรให้เรากินทำไปอะไรมาก็กินหมด ช่างก็เหมือนกัน ส่งมาให้ซ่อมช่างซ่อมยังไงก็ซ่อมไปเถอะปล่อยช่างไป ใครอยากเจอช่างแบบนี้ก็สุดแล้วแต่ นะฮะ เรามาดูเคสกัน เคสนี้ขออนุญาต เจ้าของเรียบร้อยแล้ว เรือนนี้นะครับ UVP นะฮะ UVP ผมได้ถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเผื่อว่ามันเสียก็น่าเสียดายนะฮะ UVP เรือนนี้ เคยถูกช่างรื้อมาแล้วสังเกตจากเครื่องผมดูจากเครื่องเนี่ยก็จะรู้เลยแหละว่า เครื่องตัวเนี้ยไม่ตรงกับของ Luminox นะครับ น่าจะการเข้าไปเนี่ยมันไปหาช่างผมไม่แน่ใจนะฮะ ว่าเป็นด้วยสาเหตุอะไร เพราะว่าเราคงตามเจ้าของไม่ได้แล้ว เดี๋ยวทำไมถึงไม่ได้เดี๋ยวเรามาฟังตอนท้ายๆกัน ช่างทำดังนี้นะฮะ เมื่อเข้าไปเสร็จปั๊บช่างก็ทำการเปลี่ยนเครื่อง ทีนี้เครื่องมันไม่ใช่ เมื่อเครื่องมันไม่ใช่มันก็จะเกิดการ วางเข็มไม่ตรงเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นฐานเข็มเตี้ย เป็นที่รู้กันนะครับว่าของ Luminox นั้นตัวฐานเข็มเนี่ยเขาจะสูงเพื่อรองรับเจ้าแท่งที่เทียม แท่งที่เทียมเนี่ยมันจะทำให้เข็มเนี่ยหนาขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นฐานเข็มจะต้องสูง เมื่อฐานเข็มสูงนะครับ เวลาใส่เข็มลงไปแล้วเข็มมันเดินมามันก็จะติดกันมันชนกันมันก็เลยเดินไม่ได้ ช่างจะใช้วิธียังไงช่างใช้วิธีถอดเอาที่เทียมเข็มชั่วโมงออกเห็นนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นนะฮะที่เทียมเข็มชั่วโมงไม่มีแล้วไม่มีแล้ว นะฮะในขณะที่ที่เทียมเข็มนาทีนี่ไม่ต้องถอดเพราะว่าเข็มนาทีมันอยู่เหนือชั่วโมง เห็นนะถ้าเปิดมีเข็มมันจะเห็นเป็นหลอดอันนึงยื่นออกมา แต่ถ้าไม่มีเราก็จะเห็น เข็มบางๆอยู่ใบหนึ่งเห็นนะฮะ เมื่อถอดเข็มถอดที่เทียมเข็มออกแล้วมันก็จะวางตรงได้แล้วช่างยังกดเข็มลงไปจนลึก ลึกเพื่อที่ว่าเจ้าเข็มนาทีเนี่ยมันจะได้มีช่องว่างเยอะๆ ผลของการกดเข็มก็จะเกิดขึ้นเห็นนะฮะ เข็มชั่วโมงเวลาเดินมันก็จะกวาดพื้นหน้าปัด เห็นไหมกวาดเป็นรูปวงกลมเลย นะอันนี้คือ มือช่างเลยโดยตรงเลย นะครับ ก็จากช่างที่ไม่มีความชำนาญนะฮะไม่เคยซ่อมแต่ยี่ห้ออย่างอื่นไม่เคยเจอที่มันมีลักษณะของทริเทียม ไม่ใช่ Luminox เท่านั้นนะครับที่มีทริเทียมนะฮะหลายยี่ห้อเยอะแยะไปหมดมาราธอน Deep Blue ก็มีทั้งหมดแหละฮะถ้าไปเจอช่างแบบนี้ก็คือพัง นะครับพังสถานเดียว ทีนี้อะไหล่ที่ส่งมาเนี่ยเขาส่งมาให้ เจ้าแท่งตัวนี้นะฮะเจ้าเข็มนาทีส่งมาให้ แต่ทริเทียมที่เขาแกะออกไปเนี่ยคาดว่าคงแกะจนแตกก็เลยไม่ยอมส่งมาให้ นะครับ ทีนี้ผลกระทบมียังไงบ้างกับช่างที่เขา ล่อนาฬิกาเราซะเละแบบนี้ ผลกระทบก็คือเจ้าของนาฬิกาเนี่ย แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เพราะว่ากลับไปหาช่างมันก็จะเจอปัญหาแบบเนี้ย เครื่องตัวนี้ เวลา ดันเม็ดมะยมไปจนสุดเครื่องหยุดเดินนะครับแล้วก็ถ้าดึงเม็ดมะยมออกมาจังหวะหนึ่งเครื่องมันก็จะเดินดึง2จังหวะมันหยุด2จังหวะนี้หยุดนี่คือเรื่องปกติเพราะว่ามันเป็นจังหวะของการตั้งเข็ม นะฮะแต่การดันเข้าไปแล้วมันจนสุดเนี่ยแล้วมันไม่เดิน ตอนนี้ก็อันเนื่องมาจากรุ่นของเครื่องนี่แหละรุ่นเครื่องนี่แหละ ผลกระทบจากการที่โดนช่างรื้อลักษณะนี้แล้วไม่สามารถซ่อมได้เนี่ย ก็คือ เจ้าของที่ไปหาเนี่ย เมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ ก็ขายนาฬิกาเรือนนี้ทิ้งนะครับ ขายให้กับ เจ้าของคนถัดมา คนถัดมาก็เลยส่งมาให้ ผมซ่อม นะฮะคือค่ามันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเนี่ยการซ่อมนะฮะขั้นแรกเลยนะครับเครื่องตัวนี้เปลี่ยนทิ้งเลยฮะเครื่องตัวนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ นอกจากเขาจะเปลี่ยนเครื่องเราไปแล้วเนี่ยเขายังเอาชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งออกไปก็คือ แผ่นบังคับมันจะมีแผ่นหนึ่งนะฮะ แผ่นเหมือนหยดน้ำเนี่ยเอาไว้สำหรับยันตัวฝาหลังเครื่องเอาไว้ไม่ให้เครื่องขยับ เขาไม่ติดมาให้เขาไม่ส่งคืนมาให้ นะฮะแผ่นตัวนี้ไม่มีขายนะครับของ Luminox ไม่มีขายอะไหล่ตัวนี้ ยกเครื่องทิ้งขั้นแรกนะครับเครื่องตัวเก่าถึงมันจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งก็ใช้ไม่ได้ นะฮะ ทีนี้ จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการติดทริเทียม แต่เมื่อดูแล้วนะฮะ ลูกค้าก็ต้องเพิ่ม ต้นทุนนี่แหละ นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับคือลูกค้าแกมีความประสงค์ว่าจะไม่ติดทริเทียมนะฮะเนื่องจากต้นทุนมันจะสูงขึ้นมาอีก ก็เราก็จะต้องติดอย่างนี้ให้ นะครับ เดี๋ยวดูตอนเสร็จครับแล้วพบกัน เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยฮะในการเดินปกติแค่นี้ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะเรื่องยกเครื่องเนี่ย ถือว่ากระจอกมาก นะครับแทบไม่ต้องซ่อมอะไรเลยฮะ เสียดายนิดเดียวคือนาฬิกาเนี่ย ยังไม่สมบูรณ์แบบนะฮะเรื่องเข็มแล้วก็เจ้าวงกลมหน้าปัดที่เป็นรอยเนี่ยยังอยู่นะครับรอยนี่ยังอยู่นะฮะ เห็นฮะยังอยู่ จริงๆแล้วเรือนนี้สวยนะฮะสวยมาก เป็นเรือนที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับรอยเลยเนี่ยแทบจะไม่มีกระจกนี่แทบไม่มีรอยเลยนะฮะแสดงว่าเจ้าของเนี่ยคนแรกเลยเนี่ยเขารักษานาฬิกาดีเลยนะครับเป็นกระจกบาเซลยังอยู่นะนี่ของเดิมนะครับผมไม่ได้ซ่อมนะฮะ ทุกอย่างสวยหมดเลย นะครับ มีแค่สายนิดเดียวสายตัวนี้เป็นสายไม่แท้นะฮะสายนิดเดียว สายนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับซีรีส์นี้ไม่มีขายแล้วนะครับ นี่คือ UVP รุ่น1นะรุ่น 1 รุ่น 2 มันจะมี 200M อยู่ตรงนี้เขียนเอาไว้ นะดูง่ายๆแล้วขอบเนี่ยมันจะหนากว่ารุ่นปกติ ตัวนี้สวยมีถ้าเป็นสีเหลืองได้ยิ่งสวยหนักเข้าไปอีก นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะเรื่อง Luminox ไว้ใจผมได้ครับสวัสดีครับ